สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ แอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้นะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ
ค่ะ
เป็นจั๊มสูทรวมนะคะ ลูกค้าค่ะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต ดี เอ นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัท BUC ราคา เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้าค่ะน้ำหนักร้อยกิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย
ค่ะ ค่ะ
ชิ้นนะคะ ตกต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆค่ะลูกค้าจ๋าประมาณ
ค่ะ
สามสิบเอ็ด บาท สามสิบสอง บาทนะคะ
ปาดลูกค้าจ๋า
เป็นแบบว่า
รวมเนื้อผ้า
น่าจะมีแบบว่าทั้งสั้นและยาวลูกค้าจ๋าสั้นมีมายาวมีมา
อ่ะ ใช่ค่ะ ยาวมีมานะคะลูกค้าจ๋า
เลือกใส่น่าจะคละนะคะนะ
ใช่ค่ะพี่แอลค่ะน่าจะคละไซส์เลย และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าเป็นงานลงสดสดร้อนร้อนเมื่อกี้เลยอุ๊ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดาดมือมือพอง
โอ้ยดาดมือ
มันหอนแห้ง
อ่ะมาใหม่ๆลูกค้าจ๋าร้อยกิโลในราคา
ค่ะ ค่ะ
เก้าพันห้าร้อยบาทนะลูกค้าจ๋าเอาคือสวยแท้
ค่ะ ปาดคุ้มมาก อ่ะ ลูกค้าจ๋าอีกแล้ว ลูกค้าจ๋าใครเร็วใครได้มาไม่เยอะค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ลูกค้าจ๋ามาไม่เยอะลูกค้า
ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลย ชอบกระสอบนี้ ซี เอฟ ได้ชอบกระสอบใหม่
ค่ะ
ซี เอฟ ได้ลูกค้าจ๋าร้อยกิโลกรัม
ค่ะ
ราคาเก่าพันห้าร้อยบาทค่ะลูกค้าจ๋า
อ่าราคา เก้าพันห้าร้อย บาทต้นทุนชิ้นหนึ่งสามสิบสอง
ค่ะ
บาทลูกค้าจ๋าสวยมากอยากลองมากอุ้ยอยากลองเอาขอลองได้ไหม
ค่ะ อุ๊ยอยากลองเหมือนกัน เอาแฝดพี่แฝดน้อง
ขอลองได้ไหม
ได้ค่ะพี่แอลค่ะอ่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่าน สิบโมงสี่สิบสาม
ค่ะ
นาทีลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
ป้าสะอ่อนแหงใครที่รองานจัมสูทลูกค้าจ๋างาน
ค่ะ
สี่สิบห้า โลยังไม่มีเข้าเอางานร้อยโลญี่ปุ่นไปขายรอก่อนลูกค้าจ๋าสวยไม่แพ้
ใช่ค่ะ
สี่สิบห้า โลเช่นกันลูก่ค้าจ๋า
ใช ค่ะรู้อย่างเดียวว่าใหม่มาก
ใหม่มาก
รู้อย่างเดียวว่าสั้นมียาวมีค้ามีสั้นมีอะไรพอกระเทินมีมาหมดเลย
ค่ะ พอกัน รู้อย่างเดียวว่าสวยมากลูกค้าจ๋า
รู้อย่างเดียวว่าสะอาดมากรู้อย่างเดียวว่า
รู้อย่างเดียวว่าคุ้มมาก
อ่า อุ้ยก็สวยแท้ลูกค้า
ป้า
เอ้าโอ
เอ้า
ยขวดละเสีย
คนคนรีวิวเริ่มจะ
อุ้ยนางค่ะ
อุ๊ยยังไงคะ
อุ้ยนาง
อุ๊ยพี่เอล
ได้เลยลูกค้าจ๋าต้นโดนค่ะ
ค่ะ สะ
ถึกแล้วถึกแล้วสามสิบสองบาท
สามสิบสองบาท
ถึกแล้ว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 อ่ะ
โอ้ยนะคะอ่ะลูกค้าจ๋าต้นทุน สามสิบสอง บาทยั่วๆค่ะ ลูกค้าจ๋าคละไซส์นะคะ ลูกค้าจ๋าไซส์ S ไซส์
ค่ะ
M ไซส์ L มีคละมา
ใช่ค่ะ
หลักๆเราตีไปประมาณไซส์ M นะคะ ลูกค้าจ๋าสั้นมีมา ยาวมีมา
ค่ะ
แขนสั้นมีมา แขนกุดมีมา แขนยาวมีมา
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสไตล์เอี้ยมสั้นเอี้ยมยาวมีคละมาหมดเลย
อ่ามีค้ามาเลยลูกค้าจ๋าให้ด่วนให้เร็วให้ไวลูกค้าจ๋าให้ด่วนให้เร็วให้ไวสินค้ามาไม่เยอะนะ
ค่ะ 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 อ่ะ
ตอนที่เรารีวิวเราพาไปดูแล้วนะ
ค่ะ
ว่ามากี่สอบคือต้นทุนต่อตัวคือคุ้มมาก
ค่ะ คุ้มมาก
ร้อยกิโลราคา เก้าพันห้าร้อย บาท
ค่ะ
เยอะๆจ้า
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋ายั่วๆจริงๆเลยนะคะ ลูกค้าจ๋ามาไม่เยอะนะคะ ลูกค้าจ๋าสิบกระสอบสุดท้ายใครเร็วใครได้ อุ๊ย
ค่ะ
เราได้เพชรเม็ดโต
เป็นอะไรคะ
หัวเข็มขัดเด้อหัว
อ่าเป็นเนื้อยีนเดนิมบางเราก็มีมาค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ อุ๊ย
อ่ะเป็นสไตล์แบบนี้
อันขออภัยด้วยค่ะ อันนี้มันสิบาทมือ
อ่าเราก็มีมานะคะ
ขอแยกอันนี้ออกก่อนนะคะ เดี๋ยวมันบาดมือนะ
กระสอบกางเกงยีนรวมร้อยโลมีนะคะ ลูกค้าค่ะมีแบบสี่แบรนด์รวมนะคะ
ค่ะมีมีค่ะ
มีลีรีวายแรงเลอร์เอ็ดวินนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า
ร้อยโลสองหมื่นบาทนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ ขอลอง
คุ้ม
ขอลองตัวนี้ได้ไหม
อุ้ยสวยอ่ะอ่ะลูกค้าจ๋ามาต่อกันที่จัมสูทของเรา
ค่ะ
งานผู้หญิงยัวยัวใส่แล้วสวยเหมือนยาย่าใส่แล้วสวยเหมือนแพนเค้กใส่แล้วสวยเหมือนอ้ำพัชราภาอุ้ยอยากใส่ดิ
ใช่ค่ะ โอ้ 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 สุดยอดเลยลูกค้าจ๋ายิ่งเป็นหมวดนี้ค่ะลูกค้าค่ะ
ค่ะ
ใส่ตัวเดียวครบวงจรเลย
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋า
ครบวงจร
อ่าไม่ต้องไปหาอะไรแมทใส่อะไรกับอะไรลูกค้าจ๋าใส่แล้วสวย
ค่ะ
ใส่แล้วไม่มีวันเชยใส่แล้วทันไหมก็หมวดนี้นะคะ
ค่ะ อ่า ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสั้นมีมายาวมีมา
ค่ะ
รวมเนื้อผ้านะคะ ลูกค้าจ๋าผ้าชีฟองผ้าซิ้วผ้ายีนบางผ้าแบบว่า ใส่สบายค่ะลูกค้าจ๋าจ้าสิเอิญผ้าผ้าอย่างเนาะ
อ่ามีมาหมด วิสวยนางขาพื้นพื้น
ยังไงคะ
เป็นคล้ายๆกับอาขาพ่อกระเทิน
กับ พอกระเทิน
ลูกค้าจ๋าเป็นคล้ายๆกับขาเป็นทรงกระโปรง
อุ้ย เขาอยากลองตัวนี้มากเลย
วิอยากลองตัวนี้เหมือนกันขอลองหน่อยได้ไหมคะโอเคค่ะขออนุญาตให้ลองลองได้เลยค่ะ
ขออนุญาตได้เลยอุ๊ย
ไปแล้วนะคะ
พี่แอลว่ามันช่างแบบว่ารัดสแวมแปมมากเลย
อะไรคะอะไรคือเลิกสแปมแปม
มันสวยอะลูกค้าจ๋า หนูจะยืนแบบนี้ จนกว่าจะมีลูกค้า ซี เอฟ ลูกค้าจ๋ามันสวยมาก ลูกค้าจ๋ามันใหม่มาก ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมาก ลูกค้าจ๋า เป็นมือสองคัดเกรด A ของบัคนะคะสินค้านำเข้าใหม่ๆเมื่อกี้นี้เลยนะคะ
นางค่ะ นางค่ะ
ยังไงคะป๊าดถ้าแมวก่อนนิดนึง
โอ้ยอะถอดอ่ะมีคนบอกว่าสวยเกินไป
อ่ะลูกค้าจ๋า
มีคนบอกว่าสวยเกินไป
สวยเกินไป
อ่าสวยเกินไปนะคะ
อ่าลูกค้าจ๋านี่เลยสุดคุ้มจริงๆ
ลูกค้าค่ะ เลือกไซส์ค่ะ
มีคละมาค่ะ ลูกค้าจ๋าไซส์ S มีมาไซส์ M มีมาไซส์ L มีมา งานญี่ปุ่นหลักๆอยู่ประมาณไซส์ M นะคะ ลูกค้าจ๋าแต่สวยมากลูกค้าจ๋าคุ้มมากต้นทุนสามเสียบสองบาท
ค่ะ
ลูกค้าสามารถซักรีดทำราคาได้นะ
ใช่ ค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะขอสะบัดต่อนิดนึงความสวยของเราความใหม่ของเราแต่ดูผ่านๆแล้วใหม่มาก
ค่ะ ค่ะ ใหม่มาก
ลูกค้าจ๋าใหม่มาก
ค่ะ
เนื้อผ้าเป็นรวมๆนะคะลูกค้าค่ะเอามือหนึ่งอุ้ยมือหนึ่งขาวจั๊วเลยค่ะตัวนี้ลูกค้าจ๋า
ค่ะ ป๊า ด ยังไงคะ
ขาวจั๊วเลย อันนี้เป็นเบี่ยงค่ะนางค่ะ
เบี่ยงอะไรคะ
อ่าเป็นแบบว่าโชว์แบบว่าเบี่ยงบาไหลอ่ะ
อันนี้เขาใส่
อ่ะ
หัวยุใส่
แบบว่าเบี่ยงบาไหลแต่อันนี้เป็นสายเดี่ยว แบบนี้เรามีมาค่ะลูกค้าค่ะ
ค่ะ อุ้ยอันนี้มันแฟชั่นมันรัดมากอ่ะ มันเป็นแบบแขนกลางๆแบบเนี้ย แล้วก็เป็นจำสูตรสั้น
แฟชั่นมันเลิศมากเลยอ่ะไปต่อค่ะ
โอ้ย หนูก็หาแขนเข่าอยู่แหม
อ่ะให้ด่วนให้เร็วให้ไวค่ะลูกค้าจ๋าสินค้าเรามาไม่เยอะนะเน้นย้ำลูกค้าจ๋ามาใหม่ๆสดสดร้อนๆเลยก็ว่าได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ ลูกค้าจ๋ามาใหม่ ๆ เมื่อกี้นี้ ลงกันให้เห็นกันเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าสินค้าลงเมื่อกี้นี้เลยลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าซาร่าอุ้ยไม่ได้ดูแบรนด์เลย
ไม่ได้ดูแบรนด์เหมือนกัน
อ่าซาร่าค่ะ บริ ดูแบรนด์เมืองยี่ห้อเลยลูกค้าจ๋า
ค่ะ
ดูแค่ความสวยของเราก็ถือว่าใหม่มากแล้วนะคะ
ค่ะ
อุ้ยไม้ใหม่
ป๊า
แต่ว่าจะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง
ด
เปื้อนดำบ้าง
ค่ะ
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะค่ะ
อ่ะ ใช ค่ะมีเจอนะคะขาดเปื้อนดำมีเจอค่ะ
ใช่ค่ะ
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ตามเกณฑ์เนาะ ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะลูกค้าค่ะขายตัวละร้อยยี่สิบ
อ่ะ ได
ร้อย้ห้าสิบบางตัวส้องร้อยห้าสิบได้เลยนะคะลูกค้าค่ะเอาเร็วๆก็ร้อยห้าสิบได้เลย
ได ได้
ยิ่งเป็นหมวดนี้ลูกค้าจากขายทุกตลาดนะ
ค่ะ ค่ะ
ขายทุกที่ผู้ยงผู้ใหญ่ว่าลงวัยรุ่นไว้ทำงานไว้กลางคนใส่ได้เลย ลูกค้าจ๋าใส่ได้เลย่นะคะ
ใช ค่ะ ลูกค้าจ๋าใส่ทำงานได้ ใส่เล่นได้ ใส่เที่ยวได้ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยคุ้มมากๆนะคะ ต้นทุนของเขา สามสิบสอง บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะอุ้ยสวยอ่ะสวยมากค่ะนาง
ค่ะ
พี่ชอบเป็นเนื้อผ้าฝ้ายบางตัวพี่ก็ชอบเป็นเนื้อยีนแต่บางครั้งพี่ก็อยากใส่ยืดบางครั้งพี่ก็อยากใส่ซิลคีฟอง
เอาเป็นว่าชอบหมด
อ่าเอาง่ายๆพี่ชอบทุกเนื้อผ้านะคะอุ้ยยืดนะคะยืดค่ะเนื้อยืดเป็นทรงกระโปรงแบบนี้เราก็มีมานะคะ
อ่ะ ค่ะ อ่า ก็เอิกแบบนี้มีมานะคะก็เอิกค่ะ
ก็อะไรนะคะ อ่ายืดครึ่งหนึ่งซิลคีฟองครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
แบบนี้เราก็มีมานะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ให้ด่วนให้เร็วให้ไวเลยซื้อสามกระสอบได้ส่วนลด หนึ่งพัน บาทด้วยได้เป็นสมาชิกบัตรด้วยนะคะอุ้ยก็สวยแท้
ค่ะ ค่ะโอ้โห พูดถึงสมาชิกบัคค่ะพี่แอลคะ
ค่ะ
จะหมดเวลาแล้ว จะหมดโปรแล้ว ลูกค้าจ๋าสิ้นเดือนนี้เด้อ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋า ลูกค้าท่านใดที่เป็นสมาชิกของบัคนะคะ โปรโมชั่นลดราคาพิเศษนะคะ ลูกค้าจ๋า อย่าลืมใช้สิทธิ์กันเด้อ
ใช่ค่ะนางขาแมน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 แบบนี้เรามีมา
ยังไงคะ แมนแมน อุ้ยน่ารักอ่ะ
หวานหวานลายจงลายจุดเรามีอุ้ยน่ารัก
ค่ะ น่ารักอ่ะ
น่ารักมากอะไรดอกบ้าง
อ่ะ
ลายดอกเป็นแขนเป็นแฟชั่นแบบนี้เรามีหมานะลูกค้าค่ะแต่จัมสูตรบอกได้ข้อดีของเขาเยอะมาก
นี่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใส่ตัวเดียวจบเลยค่ะนางค่ะสวยเลย
จบเลย ได้บอ
ในตัวเดียวนะคะอีเล่
อีหลีบอ อ่ะ ลูกค้าจ๋าสีพื้นมีมา ลายดอกมีมาลายจุดมีมา
ค่ะ
เนื้อผ้าคอตตอนมีมา ผ้าซิ้วมีมา
ค่ะ
ผ้ายีนมีมา
ค่ะ
อุ้ยงามแท้ลายเนี่ย
ค่ะ อ่ามีทุกโทนสีนะคะลูกค้าค่ะมีทุกโทนสีนะคะอายีนไม่ไม่ไม่แบบว่าไม่น่าเชื่อ
ค่ะ ค่ะ ไม่อะไรคะ
ว่ายีนจะต้นทุนสามสิบสองบาท
ค่ะ
สวยเลยใหม่เลยนะคะ
ไซส์ประมาณไซส์ M นะคะลูกค้าค่ะส่วนใหญ่นะคะ
ค่ะ
เอส เอ็ม นะคะ
ใช่ค่ะใส่ใส่ประมาณคนรีวิวค่ะลูกค้าค่ะแต่บางตัวก็อาจจะมี L บ้างนะคะถือว่ามี
ค่ะ
L บ้างนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าสั้นยาวมีมาคละนะคะ แล้วก็รวมเนื้อผ้านะจ๊ะลูกค้าจ๋ามีคละในนี้หมดเลยนะ
ใช่ค่ะ แต่แบรนด์ส่วนมากจะเป็นของซาร่าเด้อนี่ซาร่าหลายอยู่เด้อนี่
อัน แบรนด์เบาซื่อๆซะบ่ได้เบิ้งให้เลยแบรนด์
ส่วนมากจะเป็นของซาร่านะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ
อ่ะแถมเดทมาหนึ่งตัวลูกค้าจ๋าแถมเดทมาหนึ่งตัว
อ่ะ
สีสวยๆสไตล์แบบนี้นางค่ะอุ้ยรสมากป้าลูกค้าค่ะ ไซส์ L ก็ถือว่าเยอะนะกระสอบนี้นะลูกค้าค่ะแต่ส่วนมากเขาขาไซส์สวยค่ะนะส่วนมากจะเป็นขาพอกระเทินก็เยอะนะคะ
ค่ะพอกัน
ขาประมาณ
ประมาณสามส่วนสี่ส่วน
อ่าเลยเข่าลงไปนิดนึงสามส่วนนะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ น
อะไรลูกไม้น่ารักน่ารัก
ี่
สนใจโทรสั่งตามเบอร์ได้เลยนะจ๊ะลูกค้าค่ะหรือว่า inbox ก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าห่รือว่าชอบกระสอบนี้สามารถ
ใช ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลย
ค่ะ
นะคะลูกค้าขาได้ตามรีวิวทุกชิ้นสินค้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆลูกค้าจ๋าใหม่มากเพิ่งลงตู้เสร็จเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้ ซี เอฟ ได้เลย อยากลุ้นเองอยากเปิดเองมีกระสอบใหม่พร้อมจะส่งนะคะร้อ่ยโลราคา
ค่ะ ใช ค่ะ
เก้าพันห้าร้อย บาทจ้า
แต่สินค้าไม่น่าต่างกัน
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสินค้าสวยเหมือนกัน
ค่ะ
เรียบเรียบหรูๆอ่าผ้ายงผ้ายืดผ้าทรงโซซิลมีมาหมดนะคะอุ้ยสวย
ค่ะ ปาดอ่ะ
แต่ผ้ายืดน่าจะใส่สบายนะ อ่ะขอเป็นยีนบ้างค่ะนางค่ะ อ่ะอันนี้แบบว่าเราประมาณการให้ลูกค้าดูนะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวส่วนที่เหลือเนาะเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ
ค่ะ
อีกรอบนะคะลูกค้าค่ะ
โอ้โห อันนี้ยังรื้อกันแบบว่า โอ้โหน่ารักมาก
อ่ะประมาณการนะลูกค้าค่ะอ่ะโอเคนะคะทวนรายการนะคะลูกค้าค่ะหมวดนี้เป็นจั๊มสูทรวมนะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต
ค่ะ
ดี เอ นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะน้ำหนักร้อยกิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ชิ้นนะคะตกต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆ สามสิบเอ็ด บาท สามสิบสอง บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบัคได้เลย ช่องทางในการติดต่อนะคะ มี ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรสอบถาม หรือว่าจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ